ครับผม สวัสดีครับ พบกับ ช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นหลักพรนะครับ ครับผมมื้อนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น งาน บ่วงผีเสื้อกับ บ่วงเดี่ยวเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็ ส่งให้ลูกค้าอีกครับ อันนี้ก็เฮ็ดแล้วแต่เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะก็เฮ็ดแล้วก็ จัดส่งเลยนะครับ ก็คือเฮ็ดแล้วตอนใดก็ รีวิวตอนนั้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็น วันที่ สี่เนาะครับเนาะเดือนสองปีหกสี่เนาะครับเนาะ ช่องช่างบอลก็จะมารีวิวงานให้ อ่า ทาง เอฟ ซี ทางผู้ติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ช่างบอลก็พอมีงานเฮ็ดให้ส่งให้อยู่เรื่อยเด้อครับเด้อก็เจ้าละชุดสองชุดไปเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเจ้าเดียวเด้อครับเด้ออันนี้ก็สิไป ชัยภูมิแล้วครับ เพิ่นเอาโทรมาเอา จะเป็นพวกหลักสแตนเลสเนาะครับแต่ว่ามัน อันนี้ผม แนะนำไปมัน มันจะอ่อนโพดครับหลักสแตนเลสเนาะครับเนาะมันจะน้อยแล้วมันอ่อนครับ ผมก็เลยเป็นหลักกำมะไนให้เนาะครับเนาะมันจะแข็ง แข็งแล้วก็ใหญ่ครับหลัก อ่านี่เป็นยี่ยี่สิบเอ็ดหลักเด้อครับเด้อ โอ้ อันนี้ก็เป็น สามสิบเอ็ดหลักครับ สามสิบเอ็ดหลักหลักใหญ่ครับแข็งทน เวลาไก่โดนไก่หยังมันก็ ก็จะบ่จะบ่จะบ่หักบ่งอเนาะครับเนาะมันจะแข็งเนาะครับเนาะ ถ้าหลักน้อยหลายมันก็ ใช้ก็บ่ทนเราก็ มันก็บ่คักเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นบ่วงเดี่ยวทางลูกค้าเพิ่นอยากได้ความกว้างของบ่วงห้านิ้วครับ อันนี้ก็ห้านิ้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาบ่วงใหญ่เนาะเพิ่นก็จะ อันนี้ก็แล้วแต่อันลูกค้าใช้เด้อครับเด้อมักแบบใด บ่วงใหญ่บ่วงน้อยก็ สั่งช่างบอลได้ครับ อ่ากระเป๋าไก่กับถุงเฉลยก็ยังอยู่สองอ่าอย่างละอันเด้อครับเด้อท่านใดสนใจก็ค่อยทักมาครับ ก็ กับหัว ครับ หลักหลักปักไก่ต่อก็ยังครับแล้วก็ ตอดไก่ก็ยังอยู่ ตอดไก่ตัวเมียก็ยังอยู่ สามอันสี่อันนะครับเด้อท่านใดสนใจก็ คอยติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับเนาะ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรนะครับ รายละเอียดงานเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับก็ เป็นห่วงทองเหลือง พันหลักสีใบไม้แห้งเนาะครับเนาะ ใส่ลังเก็บให้ไป แบบนี้แหละครับ ท่านใด ท่านใดสนใจก็ ชุดละสิบห้าหลักสามชุดจั่งซี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวจัดโปรให้เบิ่งเด้อครับเด้อก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว อ่าชุด โปรสิบห้าหลักเนาะ สามชุดนี่ครับผมก็จะมารีวิว อ่าเป็นวงเดียว ผมจะมารีวิวให้ ทางผู้ สนใจรักขึ้นต่อนกต่อไก่เนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยว ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัดโปร เป็น ชุดสิบห้าหลัก สามชุดเนาะครับเนาะ ว่าจะราคาจั่งใดเท่าใดเนาะครับเนาะผมก็จะมาเฮ็ดบวกลบคูณหารเบิ่งก่อนเด้อครับเด้ออ่า มันลงทุนบ่หลายผมก็จะมา จัดโปรให้เนาะครับเนาะครับ จะมาลง คลิปแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องอีกทีเนาะครับเนาะก็ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็มาให้ อ่า รีวิวก่อนส่งงานคือเก่าล่ะครับรีวิวก่อนส่งงานเนาะครับเนาะมาให้เบิ่งก่อน เผื่อท่านใดสนใจเนาะครับเนาะก็ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองเนาะครับเนาะ ช่างบอลเมืองอุดรครับ รายละเอียดงานก็ประมาณนี้แหละครับก็ เป็นเชือกหนังถักครับผมจะบ่เอาเชือกไนลอนมาเฮ็ดให้นะครับถ้าเป็นเชือกไนลอนมันก็จะเป็น ไป เวลาเราไปปักไปหยังนี่ มันจะพันมันจะยุ่งเราก็เสียเวลาเราเนาะครับเนาะมันก็ เราก็ ช้าเราก็จะใจร้อนใจหยังทั้งที่บางคนเนาะครับอ่าบางท่านเนาะครับเนาะก็เสียเวลาเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นเชือกหนังถักนี่ มันจะมันจะบ่ค่อยพันกันเดะครับมันก็เวลาเรากางออกมันจะเป็นเส้นไผเส้นมันโลดเนาะมันจะบ่ค่อยไป ไปสอดไป ยุ่งกันครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะแต่ว่าช่างบอลก็ เคยใช้มาครับเคยซื้อมาแต่กี้แต่สมัยเล่นแต่ก่อนเนาะครับเนาะแต่กี้แต่ก่อนโอ้ยกางบ่เป็นนี่ยุ่งกันพันกัน พันกันพู้นผมเอามีดยำถิ้มเลยครับ มันบ่คักผมก็บ่เอามาใช้เนาะเพราะว่าเราเคยใช้แล้วนะเราก็ คันบ่อันใดบ่เคยใช้ก็สิบ่ บ่เฮ็ดดอกเนาะครับเนาะก็บ่ใช้แบบนี้ดอกก็สิใช้เชือกไนลอนมันบ่ลงทุนบ่หลายแม่นบ่ครับแต่ว่าซุมนี้มัน ลงทุนหลายครับลงทุนเฮ็ดมันก็เป็นเชือกที่ว่าเหนียวและทนพวกเชือกซุมนี้ครับ เชือกหนังมันเป็นเชือกหนังเนาะครับเนาะแล้วก็ ต่อปลายเอ็นก็ ด้วยสาย พี อี ครับ ผมก็บ่ได้ต่อด้วยเชือกไนลอนเนาะครับเนาะก็ห่วงเบอร์สิบหกครับ เอ็นเอ็นเบอร์ร้อยนะครับตัวนี้อันนี้เป็นเอ็นเบอร์เก้าสิบครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบอลเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ